สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเอื้อยซ้ายสุขุสุคนครับ สวัสดีเสาร์วันพฤหัสครับพี่น้องเนาะมื้อนี้อากาศแจ่มใสพี่น้อง แจ่มใสอากาศดี ฝนตกอยู่ปิ่นท้องสามแต่เช้าเลยพี่น้อง ก็ ระวังเด้อพี่น้องเด้อขับรถขับลากันระวังลื่นถนนลื่นแน่ ฝนช่วงนี้ฝนก็เลยเข้าพายุครับพายุเข้าช่วงนี้ ก็ระแวดระวังกันเด้อพี่น้องเด้อ ระแวดระวังภัยกันให้ดีครับพี่น้องครับขับรถก็ระวังให้ดีครับ อย่าให้มันเกิดอุบัติเหตุนะพี่น้องเนาะ เกิดอุบัติเหตุก็อันตรายของพี่น้อง ก็ระแวดระวังกันให้ดีพี่น้องครับเนาะเป็นห่วงกันทุกคนครับพี่น้องครับ มาพี่น้องมา วันนี้มียำแหนมพี่น้องยำแหนม แซ่บๆเจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือความแซ่บพี่น้องครับ แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆกันครับ นี่ครับ มีไก่ครับทอดกงทอดไก่กินเนี่ยพี่น้อง นี่ครับโอ้ย ก็คือเก่าพี่น้องเนาะกินเพื่ออยู่บ่อยู่เพื่อกินนะพี่น้องเนาะ นี่ครับมีบักทั่ว บักทั่วกับแกล้มพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆกับผมนะพี่น้องเด้อ น่าจะก็มีอย่างหลายพี่น้องเนาะกินเพื่ออยู่เนาะพี่น้องเนาะ กินเฮาที่เฮาอยู่ ได้พี่น้องอย่ากินฟุ่มเฟือย กินฟุ่มเฟือยหลายก็บ่ดีพี่น้องเนาะเฮ็ดให้ร่างกายของสุขภาพของก็สิบ่ดีครับกินมันกินทอด การกินต้องระวังพี่น้องเอ้ย ไปกินข้าวกินหยังก็ เมืองเดี๋ยวท้องทุ่งท้องเสียพี่น้องเนาะเสียการเสียงานเฮา ก็ฝากความเป็นห่วงหาพี่น้องทุกคนทุกคนเนาะพี่น้องเนาะว่าทั้งบ้านหรือทั้งโซเชียลทั้งโรงงานครับ อันนี้ก็ติบข้าวพี่น้อง หนึ่งข้าวจะตีห้าพี่น้องเอ้ยตื่นมาตีห้า ตื่นมาตีห้าก็มาถ่ายรูปถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่ง โอ้กินข้าวแซ่บๆพี่น้องนี่ครับ สำหรับนาจักก็บ่ได้มีอิหยังมากมายที่หรูหราอลังการสำหรับคนอื่นเขานะพี่น้องเนาะ กินไปก่อนพี่น้องส่ำนี้ กินเพื่อประทังชีวิต พี่น้องเนาะ กินไปเรื่อย อันใดแซ่บอันใดมักก็กินพากันกินพากันทานไปครับพี่น้องเนาะ วันหยุดวันหยังก็ไปหาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้สุขภาพร่างกายของ อนาคต บุญบารมีสูงสูงสิได้มีเงินมีคำใส่จังสมคนรวยเขาครับ เอาครับสำหรับวันนี้ครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะนะครับฝากติดตามนะจ๊ะนะครับพี่น้องเออ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้นะจ๊ะก็มีอย่างมากมายครับสวัสดีครับ